กันหน้าทำไมกันเป็นอย่างนี้
จิ้มลิงก์ที่ปักหมุด
หืม
ใครอู้สวัสดี ห้าพัน คนดูค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่ขา
อะไรคะลูก
เข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด่วนค่ะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด่วนเลย ด่วนด่วนเลยค่ะคุณแม่ด่วนด่วนเลยนะก่อนกลุ่มจะเต็มนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาสองห้าหกสี่ ขอวิ่งรูดไปที่สองกับห้าใครชอบสองพิมพ์เลขสองค่ะใครชอบห้าพิมพ์เลขห้าได้เลยนะคะปังมากเจ๊บอลขอบพระคุณมากๆค่ะพี่ยีนขอบพระคุณมากๆค่ะสาธุบารมีนะคะสาธุบารมีองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาอาจารย์สุบินณหน้าทองอาจารย์อินเทพและองค์เทพสี่หูห้าตาแม่พลายทองคำพี่หญิงทิพย์และ พญานาคทุกๆพระองค์ค่ะสาธุบารมีค่ะ นะคะศรัทธาพารวยจริงๆนะคะศรัทธาแล้วรวยจริงๆนะคะอาจารย์สุบินณหน้าทองปังมากอาจารย์อินเทพณหน้าทองปังมากเลยค่ะนะคะแต่ขอขอบพระคุณด้วย
พี่ยีนปังมาก
ขอบพระคุณพี่ยีนด้วยค่ะนะคะที่นำพาหนูเข้าไปสู่ วงการและนำพาเข้าไปสู่ความเฮงความปังนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะอ่ะ ห้าพัน กว่าแล้ว ห้าพัน กว่าแล้วเนาะ ห้าพันสองร้อย คนดูแล้วค่ะ ใครชอบสองพิมพ์สองใครชอบห้าพิมพ์ห้าหน่อยค่ะ ใครชอบสองพิมพ์สองใครชอบห้าพิมพ์ห้าค่ะด่วน ด่วนค่ะ เดี๋ยวหนูฟันให้คุณแม่ เดี๋ยวหนูฟันให้ค่ะ ใครชอบสองพิมพ์สองใครชอบห้าพิมพ์ห้าค่ะงวดสิบหกตุลาสองห้าหกสี่นี้นะคะเต็มแล้วค่ะ
ติดแล้ว
เปลี่ยนลิงก์ใหม่แล้ว
เต็มไหม
ยังไม่เต็ม
เขาบอกเต็ม
เนี่ยเพิ่งจะร้อยกว่าเอง
กี่คนแล้วเนี่ย
สาม ร้อยหกสิบสอง
ลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มได้เลยนะคะเป็นกลุ่ม วี ไอ พี ของหนูนะคะอ่ะทุกคนค่ะมาใครชอบสองพิมพ์สองใครชอบห้าพิมพ์ห้าค่ะเดี๋ยวหนูจะให้แคปแล้วหนูจะบอกตัวฟันเลยใครชอบวิ่งชอบรูดหนูไปให้เลยนะคะแต่ตัววิ่งรูดนะคะทุกคนค่ะถ้าใครอยากให้หนูเลือกตัวเดียวตัวไหนตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูจะฟันให้นะคะอ่ะทุกคนวิ่งรูดที่สองกับห้าใครชอบสองพิมพ์สองใครชอบห้าพิมพ์ห้าค่ะพิมพ์ขึ้นมาตามที่หนูบอกค่ะ เขียนแล้วตัวหนังสือสวยก่อน ชี้ชี้กันก่อนหรือจะได้คุ้มมองมองเห็น
อืมดีแล้วกำลังดีนั่นแหละ
นะคะทุกคน
สองห้าเจ็ด
ห้าพันสี่ร้อยคนดูอุ้ย
ลบยี่สิบห้า
เหลือเท่าไหร่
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 เออ
นะคะ ห้าพันห้าร้อย คนดูค่ะ
เหลือเท่าไหร่
ตอบมาค่ะ
นะคะ ห้าพันห้าร้อย คนดูนะคะทุกคนค่ะ
ฮะ
เหลือ
ใครชอบสองพิมพ์สองใครชอบห้าพิมพ์ห้าเลยนะคะอ่ะ แม่จีจ้าบอกว่าชอบสองค่ะแม่สิรินภานะคะชอบห้าค่ะเปียพรพรชุรีนะคะคุณแม่พรชุรีบอกชอบห้าค่ะนะคะอุ้ยคนชอบห้าเยอะมากคุณแม่นะคะคนชอบห้าเยอะมากๆเลยนะคะอ่ะ คุณแดงสันดูนะคะ
ไม่ได้ ย้อนไปแล้วมันไม่มี
ห้าร้อยคนดูฟังดูนะคะ สิบหกตุลาคมสองห้าหกสี่ขอฟันวิ่งรูดเน้นๆไปที่ห้าค่ะ ขอฟันวิ่งรูดเน้นๆไปที่เลขห้าค่ะ
น้องโดก็ทำงานเลิศนะเนี่ย
จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มเลยไม่อยากพลาดหุ้นปังๆหุ้นดีๆนะคะเข้ากลุ่มค่ะ นะคะไม่อยากพลาดหุ้นปังๆหุ้นดีๆให้เข้ากลุ่มค่ะ ไม่อยากพลาดหุ้นปังๆเข้ากลุ่มได้เลยจ้ะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมแล้วรัวหน้าว้าวหัวใจกดไลค์ขึ้นมาค่ะ ใครพร้อมแคปแล้วนะคะกดไลค์กดถูกใจขึ้นมาค่ะ ฟันห้าเลยแม่ ฟันห้าเลยค่ะ นะคะหางนี้หนูมั่นใจ <laughs> หางนี้หนูมั่นใจค่ะวันนี้เต้นใช่ไหมแตกอ่ะขอขอเพลงไหนที่ที่หมูเปิดวันนี้ รถแห่ไหนนะ จะเต้นแล้วจะเต้นโชว์แล้วรถแห่ไหนคุณคุณเดือนเดือน
พี่โชคไงพี่โชค
บอใจ
รถแห่ไหน
รถอะไรนะหมูที่หมูเปิดวันนี้
ไม่รู้
ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาค่ะแล้วรัวกดไลค์รัวหัวใจขึ้นมา
เขาว่ารถแห่
แล้วรัวหัวใจขึ้นมาค่ะ ฝากกดติดตามเพจหนูไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ อ่ะขอรัวหัวใจขึ้นมาค่ะ ขอรัวหัวใจขึ้นมาให้หนูอีกนิดได้ไหมคะคุณแม่ พิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยค่ะจะให้แคปแล้วค่ะแคปนะคะ แคปนะคะ แคปเลยจ้า ใครแคปแล้วขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยจ้า ใครแคปแล้วขอให้รวยค่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลย เอาไว้แม่เอาไว้ซื้อลอตเตอรี่คุณแม่ขามา ว้าวว้าว แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลย สวัสดี หกพันสามร้อย คนดูจ้า สาธุบารมีปู่นะคะ สาธุบารมีปู่นะคะ สาธุบารมีปู่นะคะนี่ไม่ใช่ค่ะอันนี้อันนี้คือโดนยัดใส่มือค่ะโดนยัดใส่มือค่ะ สาธุบารมีปู่นะคะ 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 สาธุบารมีปู่อันนี้โดนยัดใส่มือ สาธุบารมีปู่นะคะ ดูยังไงดีดูยังไงดีคุณแม่ดูยังไงดีคะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มได้เลย แคปเลย สาธุบารมีปู่นะคะ แคปแล้วพี่เขาว่าขอบคุณค่ะได้เลยจ้ะ สิบหกตุลานะคะ ไม่จกตานะคะสิบหกตุลาทั้งนั้นนะคะ ไม่จกตาไม่ยัดไส้นะคะยัดไส้อยู่ที่คนขายลอตเตอรี่แล้วค่ะทั้งนั้นนะ แคปแล้วพี่คำว่าขอบคุณค่ะได้เลยใครตามฮานอยหนูบ้างใครตามฮานอยหนูพรุ่งนี้พิมพ์คำว่าตามขึ้นมาค่ะ